อ่าครับผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะจำนวนห้าสิบบาทนะครับ
Ladies and gentlemen.
Don't ever trust nobody, don't trust your friends. Tell me why they sending pictures, they don't wanna take your place. Stumble on me, I know you're gonna.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมนะเรามาอยู่ในเกมเอ่อ Dummy Land นะครับผมนะคือวันนี้มาถอนเงินนะครับผมนะว่าเกมนี้ก็ยังถอน ปกตินะครับผมเข้า wallet คือตอนนี้มันให้อัปเดตเนาะมันเป็นเวอร์ชันใหม่นะฮะ อ่าตรงนี้เลยนะครับผม คือตอนนี้มันเหลือห้าสิบกับอ่าสิบบาทของมันเป็นของ wallet กับอ่า ของ ดี แท็ก อ่านะครับผมนะตอนนี้ ดี แท็ก สิบบาทหนึ่งหมื่นตัวนะครับผมนะคือเราถอนเข้า truemoney wallet คือห้าหมื่นห้านะครับผมอ่าเราจะมาลองถอนกันนะครับผมหลังจากอัปเดตมานะครับผมนะว่า มันก็ยังถอนง่ายปกติ หรือเปล่าหรือยังไงนะผมนะคือรอบนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะผมนะว่าผมถอนไปกี่ครั้งแล้วนะครับผมนะสำหรับเกมนี้โอเค งั้นเราไปถอนเงินกันเลยนะผมนะอย่างแรกก็ให้กดมาที่ อ่า ตรงนี้เลยนะผมก็ให้กรอกเบอร์มือถือนะผมเบอร์มือถือคือเบอร์ wallet นะครับผมนะ truemoney wallet ที่เราเอ่อ เชื่อมกับ wallet โอเคนะผมนะผมจะใส่เบอร์มือถือก่อนนะครับผมแป๊บนึง อ่าหลังจากเรากรอกเบอร์มือถือเสร็จนะครับผมก็ให้เรากดยืนยันไปได้เลยนะครับผมนะโอเค แล้วก็ให้ยืนยันอีกทีนึงนะครับผม โอเค แล้วก็กดถูกต้องนะฮะ อ่าโอเคนะครับผม มันจะให้เราแชร์ทีนึงนะผมนะก็โพสต์ไปเลยนะผมแล้วค่อยไปลบออกจากเฟซเราก็ได้นะฮะประมาณนี้เลยนะผม หลังจากนั้นนะครับผมนะให้เรารอนะครับผม ให้เรารอนะครับผมให้เงินเข้านะผมนะว่ามันยังรับเงินได้ปกติหรือเปล่าคือเรามาเช็คตัวนี้ก็ได้นะผมเข้ามาที่รางวัลนะครับผมแล้วก็มาที่บันทึกนะฮะ อ่าเนี่ยมันกำลังทำรายการอยู่นะครับผมนะก็รอไปแป๊บนึงนะครับผม อ่าครับผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะจำนวนห้าสิบบาทนะครับผมนะเข้า truemoney wallet โอเคนะครับผมเกมนี้ก็ถอนได้ปกตินะผมนะเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างก็ได้ให้ด้านบนนะผมนะให้เลื่อนลงมานะผมนะโอเคเนี่ยคือเงินเข้านะครับผม อ่านี่นะครับผมนะคือทำรายการเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเข้า truemoney wallet โอเคเกมนี้มันก็ถอนได้ปกตินะผมนะคือตอนนี้มันมี เหลือแค่นี้แต่ก่อนมันจะมีเน็ตเนาะทุกคนถ้าใครจำได้ที่เล่นมา อ่าก่อนๆนะก่อนก่อนที่มันจะอัปเดตใช่ไหมอ่าโอเค ตอนนี้มันเหลือแค่ ดี แท็ก กับ truemoney wallet นะครับผมโอเคสำหรับเกม Dummy Land นะผมนะถ้าใครสนใจนะผมนะก็ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะผมนะอ่าผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผม งั้นก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบาย